안녕하세요นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับผมที่จะมาทำคลิปรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผมการมาถึงของตัวละครประจำเดือนมกราคมนะครับผมมาพร้อมกับจี้ประจำตัวของน้องเลยเนาะโอ้โห จี เอ็ม จะรีบไปไหนเอาเข้ามาทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งน้องตัวละครประจำเดือนมกราของเรานะครับผมมีชื่อว่าน้องซอนาคนนี้นี่เองอันนี้ก็เป็นรูปร่างของตัวละคร S กับ S บวกนะครับผมส่วนตัวละคร Evo กับ costume ก็ไปดูในตำรามหาเวทกันเนาะอ่ะสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมคือน้องไม่ได้มาแค่หนึ่งตัวนะครับผมมาน้องมาสองตัวให้เราเลือกอีกแล้วโอ้โหเราก็ไปดูกันดีกว่านะครับผมระหว่างซอนอาสีฟ้ากับซอนอาสีม่วงตัวไหนจะ ใช้ได้ดีกว่ากันสำหรับซอนอาสีม่วงนะครับผมรูปลักษณ์ก็ประมาณนี้เนาะวิวิโจมตีดุจดังเสาน้ำแข็งด้วยแต่ไม่มีความสามารถเสาน้ำแข็งนะครับผมมีแค่ความสามารถเมื่อเริ่มต้น turn นะครับผมเมื่อเริ่มต้นเกมเนาะก็จะเสกสภาพอากาศน้ำแข็งนะครับผมสภาพอากาศน้ำแข็งนี้อธิบายแบบง่ายๆเนาะก็จะบล็อกนะครับผม skill ป้องกันของศัตรูแล้วก็บล็อก skill ละเว้นข้ามมาทางของศัตรูนะครับผมดังนั้นศัตรูก็จะโดนโจมตีกับ จ่ายข้ามมาทางแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะความสามารถต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการตกมายังเมืองของน้องนะครับผมใน turn ของน้องเนาะน้องก็จะสามารถติด debuff ห้ามเคลื่อนย้ายนะครับผมใส่ศัตรูที่อยู่ในแถวนั้นได้และอย่างสุดท้ายนะครับผมก็จะมี skill นะครับผมยกเลิกการอัญเชิญของศัตรูด้วย เจ็ดสิบเปอร์เหรอ ถือว่าดีเลยเนี่ยแต่เมื่อเจอตัวเดียวกันก็ดึงได้อยู่ดีนะครับผมจบ <laughs> ความสามารถต่อไปนะครับผมความสามารถด้านล่างเนาะก็จะเป็นความสามารถในการโจมตีนะครับผมเมื่อน้องทำการตกแลนด์มาร์คของน้องเองหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของน้องนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเลือกพื้นที่ของเราพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมอัปเกรดให้กลายเป็นแลนด์มาร์คพร้อมกับเพิ่มค่าพลังคูณสี่นะครับผมแล้วก็ดึงห้าช่องหน้าหลังอ่าฮะ แล้วก็เมื่อศัตรูนะครับผมทำการตกแลนด์มาร์คของเราเนาะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะกักขังฟองสบู่ จบนะครับผมสำหรับ ความสามารถของตัวละครเนาะต่อไปเป็นความสามารถของ จี้ อีโว นะครับผมเมื่อเริ่มต้น turn ของน้องมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะ warp ไปยังพื้นที่ใดก็ได้พร้อมกับก่อสร้างทันทีมันก็จะ combo คอมจอยกับความสามารถในการโจมตีของน้องนั่นแหละก็จะทำให้ศัตรูนั้นตายเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นน้องในรูปแบบของสีฟ้านะครับผมก็เหมือนกันทุกอย่างเลยสำหรับโมเดลเนาะแตกต่างกันแค่พื้นหลังของการ์ดความสามารถแรกนะครับผมก็ความสามารถ original ของน้องเหมือนเดิมก็คือการสร้างสภาพอากาศหิมะนะครับผมทำให้ความสามารถในการยกเว้นข้ามทางกับความสามารถในการป้องกันของศัตรูไม่แสดงผลแล้วก็เหมือนเดิมอีกเช่นกันนะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเรามีการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าติด debuff ห้ามเคลื่อนย้ายใส่ศัตรูที่อยู่ในแถวเนาะแล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นความสามารถในการป้องกันการดึงนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงแบบแม่เหล็กปะ <laughs> ลุงลุงคำถามเหรอ ใช่ นี่คือคำถามลุง อันนี้น่าจะเป็นดึงแบบแม่เหล็กนะครับผม คำนี้มันคุ้นๆ เนาะ ต่อไปนะครับผมความสามารถด้านล่างของน้องก็คือป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายหรือว่าป้องกัน debuff นะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันการเชิญนะครับผมของศัตรูเนาะอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เชิญก็บัตรเชิญปาร์ตี้การดึงต่างๆนะครับผม อย่างสุดท้ายก็เป็นฟองสบู่เหมือนเดิมนะครับผมเมื่อศัตรูตกไปยังแลนด์มาร์กเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขังฟองสบู่ จี้โวนะครับผมก็จะเป็นจี้โจมตีนะครับผมก็คือก่อสร้างแลนด์มาร์กหรือว่าตกแลนด์มาร์กของเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลือกเมืองของเราเนาะพร้อมกับก่อสร้างแลนด์มาร์กทันที เพิ่มค่าพลังคูณสี่พร้อมกับดึงห้าช่องหน้าหลังนะครับผม มันดูสลับสลับกันอ๋อแต่ที่เพิ่มมาก็น่าจะเป็นหกสิบตรงนี้กับเจ็ดสิบตรงนี้แล้วก็เจ็ดสิบตรงนี้ใช่ไหมมันไม่เหมือนกันใช่ไหม ใช่มันไม่เหมือนกันนะครับผมมันจะเหมือนกันเมื่อไหร่มันจะเหมือนกันเมื่อเรานะครับผมหา costume ให้น้องนะครับผมซึ่ง ตั้งสติดีๆนะลุงเนี่ยเพราะว่า costume ของน้องอ่ะมีสองเวอร์ชันอยู่แล้วใช่ไหมคือเวอร์ชันสีฟ้ากับเวอร์ชันสีม่วงแล้วไอ้เวอร์ชันสี ม่วง มันจะแยกไปอีกสองอย่างอ่ะโอ้โห ยากไปไหน ยากสุดๆเอาเวอร์ชันสีฟ้าก่อนกันแล้วกันนะครับผมเวอร์ชันสีฟ้าเนาะดูง่ายๆก็คือน้องกระตุยตรงนี้นะครับผมเป็นความสามารถในการโจมตีอันนี้ความสามารถแรกก็เป็นความสามารถในการโจมตีนะครับผมก็คือของน้องสีฟ้าเช่นเดียวกันที่เพิ่มมานะครับผมเมื่อเริ่มต้น turn เนาะทำการ warp ไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมพร้อมกับ ก่อสร้าง landmark ทันที เอ๊ะมันคือของเวอร์ชันสีม่วงนี่ป่ะ เฮ้ยสวยนะเนี่ย แต่ทำไมไม่มีสัตว์เลี้ยงแล้ววะสัตว์เลี้ยงหายไปแล้วนะครับผมกลายเป็นดอกกุหลาบแทนเหรอ สวยไหมนะ อ่ะก็จะมีอยู่สองเวอร์ชันนะครับผมคือเวอร์ชันที่เป็นลูกคุณหนูหน่อยเนาะกับเวอร์ชันปกติธรรมดานะครับผมสำหรับสีฟ้าต่อไปเป็นสีม่วงนะครับผมที่เป็นปัญหาของเราเนาะสีม่วงก็ อ่า จี้อีโวก็เป็น warp ตอน เริ่ม turn นะครับผมเจ็ดสิบเปอร์เนาะที่เพิ่มมานะครับผมอย่างแรกก็จะเป็นการป้องกันนะครับผมการป้องกันทักษะเคลื่อนไหวของศัตรู อ่าเหมือนอันเนี้ยจะเป็นไอ้พวกที่มันเป็นอัญเชิญอะใช่ปะไอ้พวกทะลุทะลุโล่ทะลุหมวกทั้งหลายอะมันจะเป็นอันเนี้ย เออแล้วข้างล่างก็จะเป็นการป้องกันการดึงหกสิบเปอร์ อือฮึ อันนี้คือเวอร์ชันหนึ่งนะ เวอร์ชันหนึ่งก็จะมีสองอย่างตรงนี้ ต่อไปเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันของสีม่วงนะครับผมเป็นเวอร์ชันสองเนาะ ก็จะเป็นการทำอะไรอะ อย่างแรกก็วาร์ปตอนเริ่มเทอมเหมือนเดิมนะครับผม อย่างต่อไปก็ ยกเลิกทักษะเนาะที่จะทำให้พื้นที่ของเราเป็นกลางนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เอาไปสู้พวกสาย victory ป้ายสี อย่างข้างล่างนะครับผมก็ยกเลิกการดึงนะครับผม ดึงแบบแม่เหล็ก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับไอ้นี่ อ๋อ แตกต่างกันแค่อันนี้เอาไว้เล่นกับตัวละครพวกป้ายสี ส่วนอันนี้เอาไว้เล่นกับตัวละครพวกโจมตี และน้องสีฟ้าเอาไปเล่นกับอะไรล่ะ ตอนนี้ลุงมารีวิว ลุงมาพูดไอ้จี้ costume จนลุงลืมความสามารถของ ตัวละครอีโวไปแล้วอะ มันแบ่งกันยังไงวะ มันขาดอะไรไป อันนี้น้องก็จะเป็นน้องสีม่วงก็จะเป็นการโจมตีแบบหนักหน่วง ส่วนสีฟ้า ไม่ดิ สีฟ้าจะเป็นการโจมตีแบบหนักหน่วง สีม่วงจะเป็นการเน้นป้องกัน สีม่วงชุดมัน ป้องกันแต่ตัวละครโจมตี สีฟ้า ตัวละครมันป้องกันแต่ชุดมันโจมตี อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ อย่างนั้นก็หาตัวไหนก็ได้อะดิ ใช่ปะ แต่ทำไมลุงรู้สึกว่าสีฟ้ามันคุ้มกว่ายังไงก็ไม่รู้ อืม ตอนนี้ลุงอาจจะกำลังสับสนนะครับผม ก็อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้กับลุงด้วยนะครับ ส่วนใครที่ <coughs> ส่วนใครที่บรรลุนิพพานแล้วนะครับผมก็กรุณาบอกมาเลยนะครับผมว่าควรหาตัวไหนถึงจะโหดเนาะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมส่วนจี้ที่มาพร้อมกับน้องนะครับผมก็เป็นจี้มอเตอร์ไซค์ป้องกันนะครับผมเป็นอีกจี้หนึ่งของจี้มอเตอร์ไซค์นั่นเองก็คือการเริ่มทอยลูกเต๋านะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกถอยได้ด้านถอยหลังนะครับผมหลังจากนั้นเลือกไปยังระยะเลือกเดินไปยังระยะที่เราถอยได้นะครับผมไม่เสียจำนวนการวาร์ปเนาะแต่จะโดนดักจับนะครับผมอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยและมีความสามารถในการป้องกันโจรกรรมมาเบิลนะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความสามารถในการป้องกันอะไรอีกหนึ่งอันนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใครเดาถูกบ้างเอ่ย ป้องกันการขังกรงนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีไหมเนี่ย อืม ก็ดีนะครับผม ดีตรงที่มันป้องกันการโจรกรรมมาเบิลตั้ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้องก็ขาดความสามารถนี้อยู่ แสดงว่าเป็นจี้ที่ต้องหาให้กับน้องนะครับผม ซึ่ง ทั้งตัวละครเนาะ ทั้ง costume แล้วก็จี้หาสามอย่างอย่างละ สองหมื่น คูณสาม หกหมื่น นะครับผม ปิดทุกอย่างแน่นอน แต่เราไม่ต้องจำเป็นที่จะปิดในครั้งแรกก็ได้นะครับผม เพราะว่าเรานั้นสามารถดองได้ยาวๆนะครับผม จนถึงวันที่ สิบสอง ปีหน้านู่นเนี่ย เอ อ ก็เก็บสะสมยาวๆไปนะครับผม การที่เรานั้นจะหาวัตถุดิบ A บวกนะครับผมมาอัพการ์ด S เนาะ แต่การ์ด S เริ่มต้นนะครับผมเราต้องไปซื้อในลูกอมดาวตรงนี้ อีเวนต์นะครับผม ใบแรกเขาจะให้มาเป็นเลเวลสิบเลย เพราะว่าเขาใจดีนะครับผม ส่วนใบต่อไปที่เราแลกได้มาเนาะก็จะเป็น เอ่อ เลเวลอะไร เลเวล เลเวล นี่เลเวล max อันนี้เลเวลหนึ่งนะครับผม ก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ แล้วเราก็สามารถสะสมนะครับผมคาถา S บวกของน้องนะครับผม ห้า อันเนาะ เอามาแลกนะครับผม เป็นสีฟ้ากับสีม่วง ว้าว Amazing costume เหรอ คอส อ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอ่ะ ถึงวันที่สามนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราปิดน้องได้ เราจะได้น้องซานบินมา สามหรือสี่อัน แล้วก็อัญมณีนะครับผมในการป้องกันการสลาย ทอยดับเบิลได้เงินเดือน แล้วก็ล็อกอะไร อันนี้ล็อกอะไร ล็อกข้ามบรรทางเหรอ ไม่น่าใช่ เพราะมันไม่มีคูณสองสี่แปดนะครับผม ล็อกตัวคูณเฉยๆเลยนะ เอามาให้ทำไมอ่ะ น่าแปลกเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ไอ้ตรงกลางนี่อะไรอ่ะ ไอ้ตรงกลางนี้เอาไว้แลกจี้ในวันนั้นเหรอ วันที่อีเวนต์จะมาเหรอ อีเวนต์ใหม่จะมาวันนี้วันที่สามเหรอ อีเวนต์จี้อีกอันเนี้ยนะ โอ้โห มาเกตาเรเกตานะครับผม นี่อะไร อัญมณีป้องกันกันวาร์ปตอนเริ่ม turn อืม ก็กันน้องเนี่ยดิ หา costume แล้วได้ด้วยเหรอ อ๋อ อันนี้เผื่อใครลืมนะครับผม มันก็จะมีบอกเนาะ อันเนี้ยเป็นของสีฟ้า อ่ะข้างล่างอ่ะเป็นของสีม่วง แล้วของสีม่วงมันจะมีอยู่สี่อันใช่ไหม เออ มีให้เลือก ระหว่างเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสอง เออ เลือกดีๆนะ อันนี้ย้ำนักย้ำหนานะครับผมว่าเอาสีฟ้าไปใส่สีม่วงไม่ได้นะครับผม ระวังไว้ให้ดี อันนี้ก็ถึงวันที่สามเหมือนกันจะได้ของฟรี ถ้าเกิดว่าปิดทั้งอัญมณีทั้งตัวละครก่อนวันที่สามได้ของฟรีแบบบ่มๆเลยอ่ะ ซึ่งวันที่สามยังไม่หายแห้งเลยนะครับผม โห ใครจะมาทำเขาเที่ยวกันหมด โถเอ้ย นี่ก็การเล่นนะครับผม การเล่นก็จะได้กล่อง อาร์ พี ไปแบบจุกๆเนาะ ส่วนจี้ประจำตัวของน้องนะครับผม เราต้องสะสมสิ่งเล็ก อ๋อ ไม่ใช่ดิ อ๋อ เอาไม่ใช่เนี่ยเหรอ นึกว่าเอามาใช้ในจี้อนาคต ไอ้จานบินนะครับผมก็เอามาใช้จี้นี้แหละ ถ้าเกิดว่าปิดตัวละครเนาะได้ สี่ถึงห้า อันใช่ไหม เอามาแรกก็คุ้มอยู่นะเนี่ย เฮ้ยทำไมลุงคิดว่าปิดแบบเพชรมันคุ้มจัง แต่เพชรเรามันก็ล่อยหรอขึ้นไปทุกทีแล้วเนาะ สะสมนะครับผมหมุดเนาะหมุดเสาสัญญานะครับผมหกอันแล้วก็เอามาแลกนะครับผมเป็นแบบสุ่ม S บวกกับ S ถ้าเกิดว่าได้แบบ S นะครับผมเราเอาจะมาแลกแสงเกียรติยศก็ได้หรือว่าเราจะสะสมสองอันเพื่อเอามาแลกเป็นจี้ S บวกแล้วเอามาสะสมอีกแปดอันแล้วเอาไปจี้ที่ที่เราต้องการไปได้เลยนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยจี้ใหม่นะครับผมมอเตอร์ไซค์ป้องกันเนาะจี้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นราชาเนรเทศหุ่นกระบอกนะครับผมที่มีความสามารถของการวางจุด stop ด้วยนะครับอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นจี้บัตรเชิญปาร์ตี้นะครับผมที่มีความสามารถเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการจัดงานโอลิมปิกซึ่งค่อนข้างสำคัญถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบใหม่นะครับผมและเป็นที่ recommend ของตัวใหม่อย่างน้องซอนาซะด้วยชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นหมวกหุ่นกระบอกนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่มันเสกหุ่นกระบอกอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องหาหมวกนี้ก็ได้นะครับผมอย่างต่อไปเป็นโดรนชุดกันฝนหมายเลขสองนะครับผมที่มีความสามารถในการบัตรเชิญปาร์ตี้นะครับมีความสามารถในการผุดเมืองเมื่อศัตรูผุดแล้วก็มีความสามารถในการชาร์จ super shield แต่เป็นลอ๋อมันไม่ใช่ราชาเทศมันเป็นหุ่น ชุดเฉยๆนะครับผม อย่างสุดท้ายไม่มีแล้วนะครับผมจบไปแค่นี้เนาะเริ่มเบลอ เพราะว่าเยอะเกินนี่ login อะไรอะ่ะ ถึงวันที่หนึ่งสามสิบอ๋อปีโอ้ปีมังโอ้ยปีปีหน้าเป็นปีมังกรนี่เอ้ยทำไมตัวละครประจำปีมันไม่ได้ปีมังกรล่ะมันเป็นน้องอะไรเนี่ย เป็นน้องหิมะอยู่เลยอุ้ยแต่มังกรเท่เนี่ย spoil ปะ spoil ปะมีมังกรอย่างเงี้ย แจกจุกๆเลยนะครับผมกี่เพชร โอ้ขี้เกียจบวกนะครับผมบวกกันเองก็แล้วกันสรุปเขาแจกนะครับผมเดือนหน้าทั้งเดือนเนาะวันถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกรานะครับผม อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะจบเถอะเนาะ แค่นี้ก็สับสนจะแย่อยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าใครฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมขอให้ย้อนไปฟังตั้งแต่แรก แล้วฟังใหม่ทั้งหมดเดี๋ยวเราจะรู้เรื่องเองเดี๋ยวลุงก็จะไปฟังลุงพูดเหมือนกันว่าเออจริงๆแล้วอ่ะสีม่วงหรือว่าสีฟ้ามันดีกว่ากันนะ ตอนนี้ยังแยกแยะอะไรไม่ได้นะครับผมเพราะตอนนี้ทำคลิปอยู่ไปละจุ๊บๆขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีแล้วก็มีความสุขกับปีใหม่นะครับผมขอให้ สุขภาพแข็งแรงมาอันดับหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐนะครับผมไปแล้วนะ จุ๊บๆ